สวัสดีครับ FC ช่องทีใครทีมันชาแนลทุกท่านนะครับ ทั่วโลกด้วยนะครับ วันนี้เราก็มานะพบกันตอนเช้านะครับด้วยนะมาทักทายกันนะครับ ตอนเช้าด้วยคลิปนะครับที่นะเราต้องทำหน้าที่กันนะครับ เราต้องพบปะกันนะครับ มีอะไรแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันสำหรับน้องๆหนูๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มประสบการณ์ในการที่จะเดินไปข้างหน้านะครับสำหรับผู้อาวุโสทั้งหลายนะครับ ก็ถือว่าทบทวนนะทบทวนนะร่องรอยหรือเส้นทางที่เราผ่านมานะครับมีอะไรบ้างที่จะฝากน้องๆหนูๆให้มันเป็นประโยชน์ได้นะหลังจากที่ช่วงนี้นะครับ อากาศก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ฝนฟ้าก็เริ่มมานะครับอย่างเขาเดือน6นะฝนก็ตกพรำๆนะครับนะฝนก็ลงมานะตามถูกต้องตามฤดูกาลนะซึ่งต้นปีพวกเราก็ห่วงเหลือเกิน เพราะว่าอากาศก็แห้งแล้งต่อเนื่องกันมาจะครึ่งปีเลยนะครับ ฝนไม่ตก <coughs> ปรากฏว่าฝนก็มานะทำให้นะเกษตรกรหรือว่าคนธรรมดาที่ไม่มีอาชีพเกษตรกรก็ตามนะครับ เมื่อฝนฟ้ามามันก็ช่วยแก้ปัญหาได้หลายอย่างปัญหาฝุ่น PM 2.5 นะครับปัญหาอากาศร้อนอบอ้าวนะครับ ก็จะมันคลายไปได้ระดับหนึ่ง <laughs> นั่นแหละ นี่คือธรรมชาตินะครับ มันก็ช่วยธรรมชาติเนี่ยเขาฉลาดนะครับเขาฉลาด ธรรมชาติเมื่อก่อนเนี่ยยิ่งฉลาดยิ่งดีนะครับเขารู้จักแก้ไขปรับปรุงรู้จักว่าทำอะไรมันพอดีนะเมื่อก่อนนะซึ่งมนุษย์ <coughs> นะไม่ไปทำลายวัฏจักรหรือวงจรของธรรมชาติ ทุกอย่างมันก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามนะธรรมชาติเนี่ย ทุกอย่างมันดีมากเลยหลังๆมาเนี่ยนะครับ มนุษย์ไปแก้ไขนะไปแทรกแซงก็เรียกไปแทรกแซง <laughs> วงจรของธรรมชาติ วัฏจักรของธรรมชาติทำให้มันเกิดการอะไรที่มันไม่เป็นธรรมชาติ นั่นแหละนะครับ ก็เล่าสู่ฟังก่อนที่จะเข้าสู่นะเรื่องราวที่ตั้งใจจะมาคุยให้ฟังวันนี้นะครับ <coughs> นะก็มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็ถ้าเราดูในสื่อต่างๆนะครับ เราก็จะเห็น เราก็จะรู้นะครับ เห็นความเคลื่อนไหวย้อนกลับไปนานแล้วนะครับ ก็จะมีนักโทษคนหนึ่งนะครับ แหกคุก นักโทษต้องคดีอาญาเรื่องยาเสพติดอะไรเนี่ยแหกคุกนะมันแหกคุกแบบพิสดารมาก <laughs> <laughs> แหกคุกแบบพิสดารนะครับ ก็คือ ทำเหมือนแกล้งว่าป่วยนะครับ ก็ขอเข้ารักษาโรงพยาบาล นะ เผอิญเข้าโรงพยาบาลก็ เผอิญมันได้จังหวะยังไงไม่รู้นะ <laughs> ได้แหกคุกในขณะที่นอน <coughs> รักษาตัวอยู่ในห้อง ในขณะที่มีตำรวจเฝ้ายามอยู่นะ แต่มันเขาเล็ดลอดออกไปได้ยังไงไม่รู้นะ มันก็ต้องมีคาถาดีที่สุดคืออะไรครับ คือเงินครับ น่า สันนิษฐานได้เลยครับเรื่องเงิน แล้วก็เขาหนีล่องหนไป <coughs> ล่องหนไปนี่ไม่เกือบปีนะเนี่ยนะครับ หลายเดือนทีเดียวนะครับที่ไป จนกระทั่งสุดท้ายนะครับ ก็ไปจนมุมที่ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ ที่อินโดนีเซีย นั่นก็โดนจับมา ในขณะที่เขา หลบหนีนะครับ เขาก็ทำไลฟ์สดทำอะไรเนี่ยเยอะบอกว่าโดนกลั่นแกล้งมีใครบ้างที่ทำอะไรบ้างเนี่ยเขาพูดหมดเลย นะซึ่งผู้คนที่เกี่ยวข้องก็โอ้หนาวหนาวร้อนๆเหมือนกัน นะทีนี้โดนเมื่อเขาโดนจับเขาก็ต้องแฉครับ นะคนที่เกี่ยวข้องในขบวนการเนี่ยนะครับนี่ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเขาเนี่ย <coughs> เขาก็ต้องแฉ นะเขาบอกว่าเขาจะไม่ยอมตายคนเดียวประมาณเนี้ย เรื่องไหนที่เขาเก็บไว้นะเขาก็จะเปิดหมด นะ ทีนี้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเขาที่มีส่วนเชื่อมโยงกับเขานี่ทีนี้ทำไงล่ะครับ <laughs> เนี่ย รู้ไหมว่าขบวน ยกขบวนเจ้าหน้าที่ยกขบวนที่ไปรับตัวเขาจากประเทศเพื่อนบ้านคืออินโดนีเซียคราวเนี้ยนะครับ ยกขบวนไปเป็นขบวนใหญ่เลยนะ มีใครบ้างพวกเราก็เห็นในสื่อนะครับผมจะไม่ลงรายละเอียด <coughs> แต่สังเกตว่าทำไมเขาให้ความสำคัญขนาดนี้ ทำไมนักโทษที่ไปอยู่ทางโน้นนะครับ มีข่าวว่าทำร้ายร่างกายผู้หญิงทำไมประเทศ ที่เขาไปอยู่เนี่ยทำไมไม่โดนข้อหา ก็แสดงว่าทุกประเทศนะครับ ทั่วโลกในขณะนี้นะครับอำนาจมากที่สุดมันอยู่ที่เงินตราครับ เงินตรามีส่วนทำให้เขาไม่ต้องเจอคดีหลายๆเรื่องนะครับทำให้เขารอดพ้นแล้วก็เขาแต่ว่าเขาต้องกลับมานะขึ้นศาลสู่กระบวนยุติธรรมนะครับ กระบวนยุติธรรมที่ประเทศไทย นะสิ่งนี้เราจะได้พิสูจน์กันว่า <coughs> กระบวนการยุติธรรมของไทยนะครับ จะทำยังไงสำหรับนักโทษแหกคุกคนนี้ <laughs> ซึ่งก็มีข้อมูลที่จะต่อรอง หลายข้อทีเดียว มันเป็นข้อสังเกตว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี้ย ทำไมคนที่มีอาชีพสีเทา คนที่มีอาชีพสีดำ นะเขายังลอยนวลอยู่ได้ในสังคม ทำไมเขา พ้นจากเงื้อมมือของกฎหมายได้ แล้วก็ทำไมคนดีๆ หลายๆ คนทำไมต้องเข้าไปอยู่ กลับกลายตกไปอยู่ในเงาของอำนาจทางกฎหมายได้ ไม่ได้ทำแต่โดนคดี คนทำลอยนวลอย่างนี้ <laughs> หรือว่าใครไม่จริง <laughs> นะ <coughs> ประสบการณ์เหล่านี้ครับ มันจะสอนให้พวกเรารู้จักอะไรครับ ก็ฝาก FC พวกเรานะครับ ให้รู้จักระมัดระวัง ในการที่จะไปเกี่ยวข้องกับอะไรก็ตาม ในการที่จะเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตามนะพวกเราต้องระมัดระวัง บางทีนะครับ เราไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลย แต่ว่าเราไปอยู่ในเผอิญกล้องวงจรปิดมันจับได้ในช่วงนั้นพอดีเราเดินไปพอดี เกิดเขาฆ่ากันตายแถวนั้นนะครับ เกิดเราถืออะไรติดมือไป เราจะไปทำธุระของเรานะถ้าเกิดกล้องวงจรมันจับได้พอดี นั่นไง นั่นไง ผู้ต้องสงสัยประมาณเนี้ยเพราะอะไรครับ เพราะว่าระบบยุติธรรมไทยคือระบบกล่าวหานะครับนะผู้ต้องหาหรือผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยเขาสันนิษฐานอยู่ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่คุณต้องเสียเวลาในการพิสูจน์ต้องเสาะหาพยานนะสบานแวดล้อมพยานวัตถุพยานอะไรมากมายนะฉะนั้นนะครับอยู่ในเรือนจำมีคนที่บริสุทธิ์จำนวนไม่น้อยที่โดนจองจำนะและก็มีคนที่ไม่บริสุทธิ์หรือผู้กระทำนะผู้ก่อร้ายหลายคนนะผู้โจรผู้ร้ายนะคนทำจริงนะรอดพ้นจากขบวน เพราะว่าหาหลักฐานพยานไม่ได้ เขาก็รอดออกมานะสิ่งนี้มันเป็นเรื่องที่พวกเรานะครับ คนดีๆนะครับ ต้องระมัดระวังไปไหนนะครับนะพยายามสร้างหลักฐานพยานไว้นะในยุคนี้เรามีโทรศัพท์มีสมาร์ทโฟนนะครับ ยังไงก็เก็บนะบันทึกเสียงบันทึกภาพนะเราอยู่ตรงไหนเราทำอะไรนะครับนะเราพยายาม save ไว้ save ไว้เพื่ออะไรครับ ไว้เป็นหลักฐานเวลามันเกิดเหตุที่เราคาดไม่ถึงนะการเดินทางนะครับ การเดินทางด้วยยานพาหนะรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ก็ตาม กล้องวงจรปิดสำคัญมาก กล้องติดรถยนต์สำคัญมากนะราคาเดี๋ยวนี้มันถูกด้วยยังไงยังไงก็ต้องติดนะ memory ก็ต้องเสียบ นะมันจะเป็นความปลอดภัย มันเป็นพยานอย่างดีเลย นะหลายคนนะครับ เราขับรถไปตามถนนดีๆ เราถูกต้องตามกฎจราจร แต่มี คันหนึ่งมันวิ่งมาชนเราเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่มีกล้องติดรถยนต์เนี่ยนะเราจะเสียเปรียบครับ แต่ถ้าหากว่าเรามีกล้องติดรถยนต์เนี่ยคนที่ มันทำผิด นะมันก็จะหาเรื่องเราไม่ได้ เราก็จะปลอดภัย นะ นี่แหละครับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ เราก็เห็นได้หลายเรื่อง เห็นหลายๆอย่าง มันเป็นข้อ นะเป็นบทเรียนนะครับที่เราต้องเรียนรู้ จดจำ ป้องกัน นะป้องกัน ดีกว่าแก้ไข ในชีวิตนี้นะครับผม นะภาวนานะครับ อย่าได้เจอเลยในสิ่งที่มันไม่ยุติธรรม ขอให้ความยุติธรรมนะครับจงกลับหวนคืนมาสู่ระบบ ให้คนทุกคนนะครับโดยเฉพาะ FC ช่องทีใครทีมันชาแนลทุกคนนะครับ ให้อยู่ในขบวนการของความยุติธรรมอย่างแท้จริงนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทั้งชีวิต ส่วนตัวชีวิตส่วนรวมหรือว่าอยู่ที่ไหนก็ตาม สิ่งที่มันเกิดขึ้น เมื่อวานกับน้องคำล่าเนี่ยเมื่อคืน เกิดขึ้นกับกิจกรรมที่ไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครเลย เราก็ทำของเราเราไม่ได้ไป ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กก็ยังมีคนที่มากลั่นแกล้ง เดี๋ยวค่อยคุยกันในตอนไลฟ์สดนะครับตอนคดีไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้น นะสำหรับคลิปนี้ก็ด้วยความปรารถนาดี นะสำหรับ FC ทุกคนนะครับ ขอให้มีความมั่นคงคิดดีทำดีนะครับมีคุณธรรม เคารพกฎกติกา มีมารยาทด้วย นะครับขอให้พวกเรามีความสุขและโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีในตอนบ่ายทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับอย่าลืมทีใครทีมันชาแนล นะขอให้ทุกคนมีความสุขครับ